ใต้ตาปูดเป็นก้อนเวลายิ้ม หลังจากไปฉีดไขมันหน้ามา มันเกิดจากอะไร และเราจะแก้ปัญหาเคสนี้ยังไง มีใครไหมครับ ที่ไปฉีดไขมันหน้าแล้วมีปัญหา ฉีดใต้ตามาแล้วมันปูดเป็นก้อนโดยเฉพาะเวลายิ้ม ช่วยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันนะ หลายคนคิดว่าไขมันเราดูดมาจากหน้าท้องดูดมาจากต้นขาเอาไปกระหน่ำฉีดที่หน้า ยังไงปลอดภัย 100%เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ เซลล์ไขมันของเราเราเอามาฉีดที่หน้า สามารถที่จะอุดตันเส้นเลือดได้ ถ้าไปฉีดใต้ผิวแล้วถ้าผิวชั้นบน มีความหย่อนมีความบางอาจจะเกิดความเป็นก้อนได้ โดยเฉพาะเวลายิ้ม การที่เราฉีดอะไรอัดเข้าไปที่หน้าเยอะๆ ถ้าไขมันหรือฟิลเลอร์ที่เราฉีดไปอยู่เหนือชั้นกล้ามเนื้อครับ เวลายิ้มมันจะปูดขึ้นมา รูปของคนไข้หมอคือรูปที่คนไข้อนุญาต คนไข้หมออายุ 29 ครับ ผิวชั้นบนมีความหย่อน โดยเฉพาะบริเวณใต้ตา ไปฉีดอัดไขมันหน้าเยอะๆ แล้วปรากฏเวลายิ้มมันปูดเป็นก้อน หมอแนะนำนะครับ ถ้าอยากฉีดให้เราฉีดเสริมกระดูกครับ กระดูกสึกบริเวณขอบเบ้าตาทำให้ใต้ตาลึก กระดูกสึกร่องฟันเขี้ยวทำให้ร่องแก้มลึกทำให้ปีกจมูกบานปีกจมูกโจมกระดูกสึกบริเวณขมับทำให้ตาตก เคสนี้นะครับ หมอแนะนำให้ซ่อมผิวชั้นบนครับ คุณหมอในทีมหมอซีนะครับ นั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมง ใต้ตาคนไข้หมอเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มมุมปากคนไข้หมอยกสวยขึ้น ผิวเด้งมาก แล้วหมอวางฟิลเลอร์เสริมกระดูกกลางแก้ม วางฟิลเลอร์เสริมกระดูกร่องฟันเขี้ยว ใช้แค่ 0.5 ซีซีจากปีกจมูกบาน ปีกจมูกจม จมูกพุ่งยกสวยขึ้น เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุด เขาเรียก monopolar RF ครับ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว ArBeaute เป็นคลื่น monopolar RF ครับ หัวยิงกระจายพลังงานเป็นรังผึ้ง คนไข้หมอไม่เจ็บครับ นี่คือรูปที่คนไข้หมออนุญาตครับ ผิวชั้นบนหย่อนใต้ตาจะโบลึก ร่องแก้มจะกินลึก แล้วถ้าเราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งก่อน ใต้ตาคนไข้หมอเนียนกริบร่องแก้มคนไข้หมอเนียนกริบร่องน้ำหมากคนไข้หมอยกสวย แล้วถ้าจะฉีดฟิลเลอร์ใช้ฟิลเลอร์น้อยมากครับ หมอใช้แค่ 0.5 ซีซีบริเวณขอบเบ้าตา ใช้แค่ 0.5 ซีซีบริเวณร่องแก้ม ใช้แค่ 0.5 ซีซีบริเวณร่องน้ำหมาก จากหน้าที่ตอบหน้าคนไข้หมอเด้งขึ้น ปีละครั้งระยะยาวผิวเราจะเด้งมากๆ วันนี้หมอใช้ฟิลเลอร์ใช้ Belotero ของสวิตครับ ตัวท็อปงานวิจัย 20 ปี หมอซีให้เป็นตัวแทนของคุณหมอในประเทศไทย ไปรับรางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกของบริษัทเมอร์สคุณหมอเกาหลีได้ที่ 2 มีคุณหมอออสเตรเลีย สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ หมอซีไม่เอาเงินไปจ้างดารา ไม่เอาเงินไปโฆษณา เอาเงินที่ต้องจ้างดารา เอาเงินที่ต้องโฆษณา มาช่วยคนไข้หมอประหยัด 40% ครับ เพื่อนๆ คนไหนที่มีคำถามอยากจะปรึกษาหมอเพิ่มเติม ให้ไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ แล้วกด add นะครับนะแล้วฝากคำถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าใครมีเพื่อนๆกำลังจะไปฉีดไขมันหน้า ฝากกดแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆ ที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ